เทปนี้นะครับบันทึกไว้ตั้งแต่ iPhone 14 ออกใหม่ๆนะก็คิดอยู่ตั้งนานจะลงดีไหม ตั้งแต่ iPhone ออกมานะครับก็มีสเปคกล้องเลยแหละที่ผมงงงงตลอดว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันวะ วันนี้ก็เลยมาแลกเปลี่ยนความคิดกันครับ เหมือน ronaldo นะครับเอาคำของปิกัสโซมาบอกว่าต้องทำลายก่อนแล้วค่อยสร้างใหม่ แต่เราไม่ได้มาทำลายนะ เรามาบ่นเฉยๆอ่ะตัดสินใจละลงดีกว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมจะสนใจกล้อง iPhone เนี่ยคือมันเป็น format ที่ผิดนะ งงมากอะหลอกให้เรางงว่าเอ้ยโอเคโอเคซื้อมาแล้วกันต้องมาคุยกันนิดนึงแล้ว
It's time to go beyond what a smartphone can do.
ต้องชื่นชมก่อนเขามีวิธีการ Presentation เนี่ยให้คนซื้อของเขา ล่าสุดเนี่ยที่ Apple เขาเปรียบเทียบให้ฟังใช่ไหมครับว่า iPhone 14 Pro Max ตัวใหม่เนี่ยนะ เมื่อเปรียบเทียบ A16 Bionic ของเขาเนี่ยนะครับ กับ A13 อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเพื่อให้ดูว่ากราฟจะพุ่งกว่าเยอะ เพราะถ้ามาเทียบกับ A15 มันก็จะต่างกันไม่เยอะ อาจจะไม่อยากเปลี่ยน นี่คือเป็นกลยุทธ์ของเขา แต่มันไม่ใช่แค่นั้นไง อันหนึ่งที่ผมรู้สึกงงมากเขาบอกว่ากล้องเนี่ย Ultra Wide กล้องตัว main ของเขากล้อง Telephoto เนี่ยมันจะสามารถนะครับถ่าย lowlight ได้ดีขึ้น 2 เท่า แต่อย่างแรกที่ผมสงสัยเลยนะคือ 2 เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับอะไรวะ iPhone 11 หรือเปล่าวะ หรือ iPhone 1 หรือเปล่าวะ ฮะ เปรียบเทียบกับอะไร คือไม่บอกไง จริง ๆ แล้วตามหลักมันควรจะต้องมีแบบ fine print ตัวเล็กๆข้างล่าง compare กับ iPhone 12 เวอร์ชันอะไรอย่างงี้ว่าไป นี่แหละครับ ตอนแรกหาไม่เจอเลยนะ ว่าเขาเขียนว่า compare กับอะไร ไปฟังอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ ฝรั่งก็บอกเลยว่า
Two times low light improvement for photos compared to iPhone 13 Pro.
compare กับ 13 Pro แต่ดูภาพสิครับ เทียบกันมันดีกว่า 2 เท่าจริงเหรอ ดูไม่ออกนะ มันไม่น่านะ แต่พอซูมเข้าไปใกล้ๆอ่ะ คุณว่าภาพไหนดีกว่ากัน มาซูมเข้าไปรอบหนึ่งซูมเข้าไปอีก เห็นไหมฮะ 13 14 เออไว้ 14 มันก็คมกว่านะ แต่แบบภาพอย่างเงี้ย ถ่ายแบบมือไม่สั่นนะฮะ ซูมเข้าไป เฮ้ย อันนี้ 13 ดูดีกว่าทำไมวะ นี่ lowlight นะ นี่คือ lowlight มากๆนะครับ เย็นๆ มากๆเลยทุ่มหนึ่งละ ซูมเข้าไปน้องยูกิ เฮ้ย อันนี้ 13 ผมว่าคมกว่า แต่พอรูปเนี้ย 13กับ14 เทียบกัน เออ สูสี รูปนี้เป็นไงบ้างยูกิซูมเข้าไปลูก เฮ้ย 14 กับ 13 มันใกล้เคียงกันมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเอาดูภาพมืดๆบ้าง super lowlight เข้าไปอีก ดูนะครับ แล้วจะซูม 700%ให้ดูเลยนะ เฮ้ย มันต่างกันแบบ 2 เท่าหรือเปล่า นะ ผมดูบางรูปก็ต่าง บางรูปก็ไม่ถึง คุณว่าไงครับ คอมเมนต์กันได้ นี่นะครับ ผมจะเปรียบเทียบกล้องโปรนะกับ ISO 1600 กับ 3200 เนี่ยเวลามันต่างกันเท่านึงอ่ะ ภาพมันจะดูออกเห็นแบบนี้เลยนะ ว่า noise ทุกอย่างมันจะต่างกันขนาดนี้เลย เนี่ยดูออกด้วยตาว่ามันดีกว่าเป็นเท่า แต่ของ iPhone เนี่ยดูไม่ออกจริงครับว่ามันดีกว่าเท่าหนึ่ง ยิ่งรู้สไตล์ Apple อยู่แล้วอะรู้สึกเหมือนคนเจ้าเล่ห์ที่แบบ เอ้ยมาซื้อนี่เลยมันโถนี่เลย คุณได้อย่างนี้ไปเดี๋ยวผมจะแถมนี่ให้ หลอกให้เรางงว่าเอ้ยโอเคโอเค ซื้อมาแล้วกัน อะไรแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ พูดเรื่องกล้องนิดนึงคือ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะสนใจมากเลยว่ากล้อง iPhone เนี่ยเท่ากับกี่มิลลิเมตร f เท่าไหร่ แต่สุดท้ายผมรู้สึกมันเป็น bullshit มากเลยอะนี่35 1.4 นะครับ นี่ฮะ35 1.2 50 1.8 นะครับ อันนี้ 50 1.4 50 1.2 แล้วนี้เป็น 50 0.95 รู้ค่า f ไปนะ เราจะรู้เลยว่า bokeh ข้างหลังเนี่ยมันจะละลายต่างกันมาก depth of field ต่างๆ มันจะไม่เหมือนกัน ถ่ายที่ไม่ดีกว่าเยอะเลยนะครับ ถ้าค่า f ต่ำๆ แต่ค่า f ของ iPhone น่ะเป็นค่า f ที่ผมไม่ค่อยสนใจหรอก ผมรู้สึกว่ามันมั่วซั่วมันวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูก็คือดูว่ามันต่ำกว่าตัวเก่าหรือเปล่า เพราะว่าถ้าต่ำกว่าแสงก็จะดีกว่า คือ iPhone เขาก็ใช้ format สากลนะครับ เวลาเขาเปรียบเทียบ อย่างเช่น iPhone ตัวใหม่กล้องเลนส์ wide เขาเนี่ย24มิลลิเมตร Ultra Wide ก็13มิลลิเมตรกล้องตัวซูมเขา77มิลลิเมตรคือเขาพยายามจะใช้ standard สากลกล้องฟิล์มสมัยก่อนเขาจะใช้พวก35 format ผมเรียกว่า full frame แล้วกัน เลนส์ที่เขาเปรียบเทียบอ่ะมันก็จะเป็น24มิลลิเมตร50มิลลิเมตรใช่ไหมที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็เลนส์21มิลลิเมตรนะฮะ เห็นมากว้าง 50 ก็จะแคบๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณใช้เลนส์แบบพวก Olympus หรือพวก Panasonic สมัยก่อนเนี่ย มันเป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds เนี่ยมันต้องคูณ 2 เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นผมถ่ายเลนส์50มิลลิเมตรแคบๆอย่างเงี้ยในเลนส์ของ Micro Four Thirds ตัวนั้นมันจะเขียนแค่ 25 ที่เลนส์จะเขียนว่ากันรู้ไหม 1.4 ในหัวผมทันทีแล้วคูณ 2 ทั้งหมด อ๋อ มันเท่ากับเลนส์50 2.8 อ๋อ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย background มันไม่มีทางละลายเท่า 50 1.8 คุณต้องการจะถ่ายให้มันเหมือนกันเป๊ะ คุณต้องปรับเลนส์ของ full frame เนี่ย ปรับให้ได้ f 2.8 เท่ากัน คือถ้าเป็นเลนส์ที่ APS-C ที่ใครใช้พวกกล้อง Fuji เนี่ยก็จะ 1.5 50มิลลิเมตรของ full frame เนี่ย ถ้าจะใช้ Fuji ก็จะเป็น 35 ก็จะ 52มิลลิเมตรมันจะไม่เป๊ะๆประมาณนี้ แต่ Apple มันใช้อย่างนี้ฮะ Apple มันซี้ซั้วมากเลยนะ เป็นมาตรฐานซี้ซั้วโดยค่ายอื่น ผมก็คิดว่าเอาไปใช้คือ เขาบอกตลอดว่าเลนส์ iPhone ตัวใหม่ของเขาคือ 24มิลลิเมตร f1 กว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ ผมไม่ค่อยสนใจแม่งแล้วล่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้า depth of field มันลึกขนาดเนี้ยฝรั่งเขาเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับ คร่าวๆนะคร่าวๆอาจจะผิดได้ แต่คือไม่ห่างมาก เลนส์ iPhone เนี่ย เท่ากับเลนส์24มิลลิเมตร f10 นั่นแหละครับ แต่ถ้าเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ ที่เขาบอกว่ามัน f 2.2 เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเท่ากับประมาณ f10 เลย หรือบางค่ายเนี่ยวัดมาเป็น f 13.6 เลยนะครับ Apple มันใช้แบบศาสตร์คือแบบ 24 f 1 จุดอะไรพวกนี้มันคือเป็นศาสตร์ที่แบบมันใช้ตัวเลข2 format ที่ไม่ตรงกันเลยอะอย่างที่บอกไงว่าในโลกเราก็จะมีแบบนะฮะกล้อง medium format กล้อง full frame กล้อง APS-C กล้อง Micro Four Thirds แล้วก็พวกกล้อง GoPro เซนเซอร์เล็กกล้องมือถือเล็กๆ ไปประมาณเนี้ยพอเซนเซอร์ไม่เท่ากันเนี่ยเขาจะพูดถึง field of view กว้างกี่องศา แต่ถ้าคุณจะกล้าเปรียบเป็นมิลลิเมตรเนี่ยถ่ายตรงเนี้ยชัดลึกไปถึงพระประแดงอย่างเงี้ยนะ คุณต้องบอกว่าคุณชัดลึกเท่าไหร่ด้วย ซึ่งเลนส์ iPhone จริงๆประมาณ f10 ได้เลย สมมตินี่คือเลนส์ Micro Four Thirds นะฮะ N1 Channel นี่คือ Micro Four Thirds นะ สมมติมีคนหยิบเลนส์เนี่ยเลนส์ Lumix ให้ผมเลนส์25 f 1.4 อ่ะ ถ่าย field of view full frame เท่ากับเท่าไหร่ครับ 25 1.4 ใช่ไหมคูณ 2 เลยน้อง เพราะฉะนั้นถ้าถ่าย full frame อ่ะมันจะได้ประมาณ 50 2.8 แต่ iPhone ไม่ใช้แบบนี้ไง iPhone ใช้ตัวเลขที่แบบเท่ากับเท่าไหร่ครับอ๋อเท่ากับ24 ครับ f เท่าไหร่ต้อง f 10สิไม่บอกบอก f 1กว่าๆเพราะคนที่ไม่รู้เรื่องกล้องมากอะเขาได้ยิน f 1กว่า f 2กว่ามาดูอู้อู้ค่า f มันทำไมมันคือมันเป็น format ที่ผิดนะ งงมากอะผมก็ยังงงว่าจริงๆมันต้องเรียกเท่าไหร่ แต่ความมั่วของ iPhone นี่ก็เข้าใจนะครับ เพื่อที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยไม่สับสนตัวเลขของ Apple น่ะเป็นตัวเลขที่ไม่สอดคล้องกันตลอดมานานมากละและหลายๆคนก็ใช้ standard อันนี้แหละ ซึ่งมันทำให้คนที่เล่นกล้องเนี่ยงงครับ แต่คนทั่วไปเนี่ยจะรู้สึกดีมากกับความงงครั้งนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของเขาไปนี่แหละครับ ซึ่งผมก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวนะ พยายามนึกตามนิดนึงนะว่าหน่วยที่ Apple ใช้อ่ะมันไม่สอดคล้องฮะมันพูดมาทำให้คุณเขวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่า F ต่างๆ คุณจะบอกว่ามันเร็วกว่า A15 Bionic เท่าไหร่ก็ไม่บอกเป็นกลของ Apple ไงก็ถึงบอก Apple มันหลอกเราอย่างนี้แหละแต่เราก็ซื้อมันอยู่ดี ออกมาพูดเพื่ออะไรมังมึงออกมาพูดเพื่ออะไร รู้ทั้งหลอกก็เต็มใจให้หลอกครับ เพราะสุดท้ายเนี่ยของที่มันดีเนี่ยมันไม่ดีแค่อย่างเดียวไงมันทำได้หลายอย่างเหมือนเวลาเราคบผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยเฮ้ยคนนี้แม่งเลวว่ะอ๋อแต่ความดีแม่งชนะความเลวว่ะมันก็โอเคแต่ถ้ามันหลอกเราหมดสเปคมาหลอกหมดเราก็ไม่มีใครสนับสนุนมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ยอมให้พวก adapter charger มาบอกว่า
รักโลก
รักโลกแต่ประหยัดเงินไปประมาณ 6.5 billion ซึ่งเป็นเงินไทยประมาณ 247,000 ล้านบาท โอ้โห ไม่ได้เปิดโพยด้วยไว้จำได้ ตอนนี้มันก็ขึ้นทุกวัน iPhone 14 ออกมาปุ๊บแม่งก็ที่ประหยัดเงินไปประหยัดเงินไปก็ยังขายแพงอยู่ แล้วบ่นทำไม มึงก็ซื้อใช่ ตูซื้อฮะ Product Apple อันนึงนะครับ ก็มีปัญญาซื้อหมดทุกอันแล้วนะ ที่ผมรู้สึกว่าผมซื้อไม่ลงจริงคือจอ Apple ที่แม่งแบบขาตั้งจอ 30,000 กว่าบาท จอ 200,000 กว่าบาท ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งจริง แต่มันไม่เจ๋งขนาดนั้นไงโอ้โห นี่มันไม่ใช่ tie-in product นะ คุณเคยเห็น Apple มันนะฮะที่พับมาปุ๊บ พับมาเนี่ยปุ๊บ ชาร์จได้ 5,000 กว่าบาท ญาติผมใช้บอกโอ้พี่ไฮโซว่ะ ผมรู้สึกอันนั้น overprice มาก แต่ก็พูดยากนะ เพราะตอนนี้แอปสาย Apple Watch Ultra ตัวใหม่ 3,800 แพงชิบหาย แต่ก็ต้องมีทุกอันอยู่ดีนะฮะโง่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 โดนเขาหลอกโดนเขาหลอก ผมมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมานะครับ เห็นวางอยู่แถวนี้ก็เลยพูดให้ดู ไอ้ Product Apple ตัวเนี้ยเป็น Product ที่ผมอยากได้นะ แต่ผมดื้อไม่ซื้อ ผมซื้อกระเป๋า wallet ของ Apple มานะฮะ แพงมาก สุดท้ายก็ใช้พวก Peak Design ที่มันดีกว่า มีกระเป๋าตังค์อ้าขาได้แบบนี้นะฮะทำได้มากกว่าแค่กระเป๋า wallet ของ Apple นะ หรือใช้มงใช้มอฟไป ผมเจออีกตัวหนึ่งคือเจ้า Zeera magsafe 4 ตัวเนี้ยดูดิฮะ อันเนี้ยทำได้คล้ายๆกันเลย ดีไซน์ไม่ค่อยเหมือน Apple นะฮะ Product อันเนี้ยนะครับดูสิ Zeera เนี่ยนี่นะครับคือไม่ได้เหมือนกันนี่ดูพับได้ อันเนี้ยเขาลดราคาอยู่นะครับ จากประมาณ 4,000 กว่าบาท เหลือ 2,000 กว่าบาท ผมว่าอย่างเงี้ยโอเค make sense 2,000 ชาร์จได้ 3 อย่างนะครับ แบบเนี้ย make sense นะฮะ แต่พวก packaging เนี่ย หรือสายที่ให้มาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้หรูหราเท่านะฮะ แต่ก็คือเป็น foldable ไอตัวเนี้ยมัน max 15 วัตต์ชาร์จไอนาฬิกาได้ แล้วก็อันเนี้ย 5 วัตต์ อันเนี้ยดีจริง ไปข้างนอกไปกับแฟนใช่ไหมชาร์จโทรศัพท์ 2 เครื่อง เครื่องหนึงชาร์จเร็ว เครื่องนึงชาร์จช้า ตรงกลางก็ชาร์จพวก Apple Watch ได้ ถ้าเราไปคนเดียวด้านนี้ก็ชาร์จพวก AirPods ต่างๆนะครับหรืออื่นๆได้ เฮ้ยแม่งเหมือนช้างอ่ะดูดิฮะ เห็นไหมมีตา มีงวง ด้านนี้ quick charge นะครับปุ๊บ เห็นไหมเนี่ยชาร์จแล้วสองเครื่องนี่ ไอ้เจ้าตัวนี้ต้องนาฬิกาอย่างเดียวพอยคืออันนี้ไม่มีแม่เหล็กนี่คือชอบที่แบบดูนะครับเป็นแม่เหล็ก แต่ของ Apple มันแน่นอนครับ Material Design ผมว่ามันก็ดีกว่าจริง แต่แค่ตัวเนี้ย Zeera เนี่ยก็น่าสนใจมาก ๆ นะครับเขามีสายด้วย สาย USB-C ให้แข็งแรงทีเดียว แล้วก็มีเคสด้วย นี่นะดูไกลๆเหมือนเคสสาย Apple นะ เห็นไหมครับ มี MagSafe เหมือนกันเลยเนี่ยตัวเนี้ยไม่ถึงพันผมก็โอเค แต่ที่ไม่ชอบคือตรงเนี้ยมันดูจั๊กจี้นิดนึง protection แหละ ผมรู้สึกจับมันไม่บาดมือเท่าวัสดุมันนิ่มกว่าของ Apple นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสายก็แข็งแรงเนี่ยนะครับผมก็มาว่า Apple จริงผมก็เป็นคนใช้ของ product Apple เยอะนะ ชอบก็เยอะเขาไม่ฟังเราอยู่แล้ว Apple จะเป็นสไตล์ที่บอกไงเป็นคนสุดท้ายที่ Apple จะเชิญไปเมืองนอก ไม่แคร์กูไปเองได้เว้ยมีจรวดขึ้นจรวดไปเลย เพอเจอสรุปให้ฟังเลยนะฮะหลังจากรู้จักกันมานานนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่าง Apple Apple Apple's Way ทั้งหลายเนี่ยคำศัพท์ง่ายๆเลยฮะ Apple น่ะเขาไม่ได้หลอกหรอกครับ แต่เขาบอกเราไม่หมด แต่ผมก็มานี่ไง เป็นคนที่พยายามจะบอกให้เกือบหมด ผมจริงๆก็ยังรัก Apple นะครับ แบบทั้งรักทั้งเกลียดแหละนะ ของก็แพงแต่เราแม่งก็ซื้อทุกอย่างไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
สับไข่ให้ด้วยนะคะ สับไข่สับไข่สับไข่สับยังสับเร็ว สับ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  สับไข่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 